ข่าวธุรกิจที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะว่ามีการทยอยปิดตัวหรือว่า lay off พนักงานไปอะค่ะไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวี วิทยุนิตยสารหรือว่าสิ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ยค่ะเราเห็นกันเยอะมากเลยอย่างล่าสุดเลยนะควีนโอได้ยินข่าวสื่อช่องหนึ่งนะคะทีวีเนี่ยแหละต้นปีนี้เองเขามีการประกาศแล้วก็ว่าจะ lay off พนักงานเป็นจำนวนสองร้อยคนเลยอะเพราะว่าผลประกอบการของเขาอะไม่ได้เป็นไปตามเป้าค่ะเอาจริงๆเลยนะมันก็ไม่ใช่แค่ธุรกิจสื่ออย่างเดียวอะค่ะที่กำลังเจอปัญหาเนี้ยเรียกว่าแทบทุกวงการเลยทีเดียวก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าคุณยังต้องทำธุรกิจที่พึ่งพาแรงงานของคนอื่นหรือว่าจะต้องหาสปอนเซอร์หรือว่ายืมจมูกคนอื่นหายใจอะนั่นแหละค่ะอันตรายมากๆเลยอย่างเมื่อก่อนอะควีนโอเองนะคะก็ทำงานในบริษัทโฆษณาค่ะแล้วก็คือพอเราเป็น เอ อี เราจะต้องวิ่งหาลูกค้าให้ได้เยอะๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีลูกค้าในมือเยอะเนี่ยเราก็จะมีรายได้เยอะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอ่ะอยากได้แบรนด์ดีๆหรือว่าลูกค้าดังๆอะค่ะเราก็จะต้องพิชงานหรือว่าคล้ายๆเป็นการประมูลเพื่อให้บริษัทเราอ่ะได้งานนั้นแล้วยิ่งพอเราได้งานมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องยิ่งแบบดูแลลูกค้าเป็นพิเศษเลยพอทำงานตรงนี้นานๆเราก็เหมือนรู้สึกว่าถูก train นะคะให้มีความรู้สึกว่าลูกค้าคือพระเจ้าของเราอ่ะเราต้องพึ่งลูกค้าเท่านั้นถึงจะอยู่รอดอะค่ะยิ่งพอมาเปิดบริษัทของตัวเองแล้วอะค่ะผลิตรายการป้อนช่องใช่ไหมคะทีเนี้ยกว่าที่เราจะได้เวลาจากทางช่องเราก็ต้องวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่แล้วพอได้เวลามาปุ๊บอะเราก็ต้องวิ่งหาสปอนเซอร์เพื่อที่จะมา support ค่าใช้จ่ายในการที่เราผลิตรายการสักหนึ่งรายการน่ะเนี่ยมันคือความเจ็บปวดของคนที่ทำงานในวงการสื่อเพราะเหมือนกับเราก็ไปยืมจมูกคนอื่นหายใจอะค่ะดังนั้นแล้วอ่ะยุคนี้คุณต้องทำออนไลน์เท่านั้นเลยค่ะควีนโอย้ำบ่อยๆมากเลยนะคะว่าคุณต้องทำออนไลน์มากๆเพราะว่าออนไลน์อ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจอย่างควีนโออ่ะพอได้เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์อ่ะควีนโอบอกได้เลยนะคะว่ามันตอบโจทย์ชีวิตของเรามากเลยคือเราสามารถเอาความรู้แล้วก็สินค้าที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเอาออกมาขายเอามาบอกผู้คนบนโลกออนไลน์แล้วก็สร้างเงินสร้างทองได้โดยที่ต้นทุนอ่ะน้อยมากๆเลยและที่สำคัญคุณรู้ไหมคะคือเราไม่ต้องไปง้อสปอนเซอร์ไม่ต้องไปง้อลูกค้าเหมือนสมัยก่อนแล้วอะแต่พอเรามีคุณค่าที่ออกมาจากของตัวเราเองอะลูกค้าเขาก็จะวิ่งมาทุกวันนี้ผลลัพธ์ของควีนโออะแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่าห้าหลักหกหลักเลยนะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยังรู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจอะควีนโออยากให้คุณอะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะคือลองสำรวจง่ายๆดูนะคะว่า ตัวคุณน่ะรักอะไรชอบอะไรหรือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหน แล้วให้หยิบตรงนั้นนะคะเอาออกมาให้คุณค่ากับผู้คนไอ้เรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาเนี่ยค่ะสำหรับคนอื่นแล้วอ่ะเขาอาจจะต้องการความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆอยู่ก็ได้ ขอให้คุณออกมาเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่เป็นมือใหม่เพิ่งจะเริ่มหัดทำออนไลน์อ่ะแล้วยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือว่ายังไม่มั่นใจขั้นตอนนะคะ ควีนโอแนะนำให้คุณมา private coaching หรือว่ามาคุยส่วนตัวกับ ควีนโอ ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะอย่างน้อยอ่ะ ควีนโอ ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มา สามารถที่จะแนะนำให้คุณอ่ะมาเจอตัวก่อน มาขุดของ มาปลดล็อกหรือว่าเอาวิธีการไปต่อ ให้คุณไปสร้างเงินสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ได้ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักมาที่เพจ Queen O The Producer หรือว่าจะไปที่ ไลน์ แอด at Queen O Q U E E N O H ก็ได้ค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า Queen O The Producer ค่ะ